สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะ จะเป็นการดูเรื่องความรักของชาวราศีมีนนะคะ ของ ประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนเนี่ยจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 21 มีนาคมนะจ๊ะ ก็มาดูกันนะว่าในช่วงกลางเดือนของเดือนตุลาคมเนี้ย ความรักของชาวราศีมีนเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ Behind the Mask นะคะ ก็ มีใครบางคนหรืออาจจะไม่ถึงตัวคุณเองก็ได้นะคะกำลังปกปิดตัวตนอยู่หรือเปล่า มีใครแบบ ไม่พูดความจริงกับคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ก็มีโอกาสนะ จะเห็นว่ามีไพ่ Courage แล้วก็ Requesting นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าจริงๆแล้วในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนบางท่านนะคะ ที่ อาจจะเจอใครบางคนเนี่ยที่เขาทำอะไรลับหลังคุณ หรือเขาอาจจะไม่ได้บอก ไม่ได้พูด ความจริงกับคุณซะทุกอย่างนะคะ มีไพ่ Decrease ด้วย ได้แค่ Courage ซึ่งสำหรับใครที่เจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ก็ มี จริงๆไพ่ก็แนะนำนะคะ คือคุณควรจะต้องแบบ ไม่ไปยุ่งกับคนแบบนั้นนะคะ คนที่แบบเขาเรียกอะไรอะต่อหน้าเราอย่างหนึ่งลับหลังเราแบบหนึ่งเงี้ย มันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนคนนั้น ซึ่งมันเป็นการบ่งบอกนะคะว่าเขาไม่ได้มีความจริงใจกับเรานะ บางครั้งเนี่ยเราเองอะ สมมุติว่าถ้าเป็นคนที่เรารักจริงๆอะ คือคุณอาจจะรู้อยู่แล้วนะว่าเขาอาจจะไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณอะ อาจจะไม่ได้พูดความจริงกับคุณทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองเนี่ย คงต้องตัดสินใจแล้วนะว่า จะยังคง อยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้ต่อไปอีกหรือเปล่านะ เพราะจริงๆแล้วคือไพ่ก็ค่อนข้างที่จะเตือนนะคะว่ามี purity เข้ามาแล้ว คือค่อนข้างที่จะเตือนเลยนะว่าถ้าคุณเจอคนแบบนี้ คนประเภทนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณต้องใช้ความคิด เขาเรียกอะไรคุณต้องใช้ เหตุผลอะมากกว่าอารมณ์นะ คือบางครั้งความที่เราบางคนอะรักมาก ต่อให้รู้ว่าเขาหลอก ก็ยังให้เขาหลอก <laughs> รู้เขาหลอกก็ยังเต็มใจให้เขาหลอกอะไรทำนองนั้นนะคะ ด้วยความที่รักมากไง รักมากซะจนแบบไม่อยากที่จะปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็ยังยึดติดอยู่ตรงนั้นอยู่นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควร คือถ้าพูดในเรื่องของความเป็นจริงนะ คือการที่คุณอยู่กับคนที่เขาหลอกลวงคุณน่ะ ชีวิตคุณไม่ได้มีความสุขหรอก เพราะการที่เขาหลอกคุณน่ะ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าเขาก็คงจะหวังอะไรบางอย่างจากคุณน่ะ เมื่อสิ่งที่เขาคาดหวังจากคุณเขาได้ ตราบใดที่เขายังได้ผลประโยชน์จากคุณอยู่ เขาก็คงไม่คิดที่จะจากคุณไปหรอกนะคะ เพียงแต่ว่าคุณนั่นเองอะที่จะเป็นคนที่แบบ เสียใจ สุดท้ายแล้วคุณจะเป็นคนที่เสียใจเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะชาวราศีมีนค่ะคือในช่วงนี้นะ ก็อยากให้คุณอยู่กับตัวเองให้มากๆนะคะใช้สติให้มากๆนะคะบางครั้งเนี่ยคุณจำเป็นนะที่จะต้องมีความกล้าบ้างนะมีไพ่ courage เข้ามาแล้วนะคะมีไพ่ courage แล้วก็ blessing ตามมานั่นแปลว่าอะไรถ้าคุณกล้าพออ่ะ ถ้าคุณกล้าพอที่จะ ตัดใจได้อ่ะ สิ่งดีๆมันจะเข้ามาในชีวิตคุณนะ บอกไว้เลยนะคะก็เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วอยากจะให้คุณน่ะ เลิกซะเถอะนะมันมีไพ่ Decrease มีไพ่ Clarity เข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นคือ ถ้าคุณรู้อยู่แล้วนะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ดีอ่ะเขามาโกหกคุณเขามาหวังอะไรเขาอาจจะใช้คำพูดหว่านล้อมคุณนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือคุณเป็นคนที่รู้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็หนีให้ห่างจากคนคนนั้นน่าจะดีกว่านะคะ ก็จะเห็นว่า คือทั้งหมดเนี่ยเป็นไพ่ที่แบบ บอกนะคะว่าให้ชาวราศีมีนเนี่ยขอให้คุณเนี่ยมีความกล้ากล้าพอที่จะทำกล้าพอที่จะแบบเดินหนีไปจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีแบบนี้นะคะคือแน่นอนว่าคุณอาจจะรู้สึกเสียใจคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบ เหมือนคุณพลาดอะไรบางอย่างหลายๆไปหลายๆอย่างในชีวิตอะ แต่คุณยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอนะคะคือจริงๆเนี่ยไพ่แถวสุดท้ายนี่แบบจะเห็นว่ามีไพ่ หนึ่งผู้หญิงเอ้ยหนึ่งชายสองหญิงก็ นะมันก็มีโอกาสในเรื่องของมือที่3มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบ เผื่อเลือกคือผู้ชายก็จะมีโอกาสที่จะได้เลือกเยอะนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในรูปมันเป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะ <laughs> ก็แต่จริงๆเขาไม่ได้พูดไม่ได้ระบุนะคะคือในเคสถ้าคุณเป็นผู้ชายก็หมายความว่า คนที่เข้ามาหลอกคุณอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้แล้วก็เขาอาจจะมีคนมากกว่า1คนอะไรทำนองนั้นนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนั่นก็แปลว่าผู้ชายที่คุณชอบเนี่ยเขาอาจจะมีผู้หญิงมากกว่า1คนที่เขาแบบติดต่อพูดคุยกันอยู่นะคะเพียงแต่ว่าคุณเป็นคนที่อาจจะ คือคุณเป็นคนที่มีความหวังมากอ่ะคุณหวังเอาไว้เยอะนะ คือคุณรักเขาแล้วคุณก็คาดหวังในเรื่องของ การ commitment อ่ะในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่เลยนะคะเป็นผัวเป็นเมียกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้มากๆแล้วคุณอยากให้มันเกิดคุณอยากจะใช้ชีวิตด้วยกันกับเขาแต่ว่า มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย คุณยังมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะเพราะจริงๆก็ยังมีไพ่ Knight เข้ามาอยู่ ซึ่งจะเห็นว่า ความสัมพันธ์เนี่ย ค่อนข้างที่จะ ยุ่งเหยิงพอสมควร <laughs> จะเรียกว่าอะไรคือเป็นความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงนะคือเนื่องจากว่ามีคนเข้ามาก็คู่สองคู่อ่ะเอาง่ายๆ2คู่แล้วนะคะคือมันเหมือนกับว่า คุณอาจจะไปชอบอีกคนนึงอีกคนนึงเขาก็ไปชอบอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอีกคนหนึ่งเขาก็มาชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกคุณนะคะว่า ถ้าคุณ คือถ้าคุณกล้าพอที่จะ เลิกความสัมพันธ์กับคนที่เขาโกหกคุณน่ะ คุณก็จะได้เจอกับสิ่งใหม่ๆไง คือหมายถึงว่าคุณจะได้เจอ คุณจะมีโอกาสที่ได้เจอคนที่ดีกว่า คนที่แบบเขาพร้อมที่จะสร้างครอบครัวคุณจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมีนคะ จะเห็นได้ว่า ถ้าคุณรู้นะ เลิกเถอะนะ เพราะโอกาสดีๆของคุณยังมีอยู่นะคะ ในทางกลับกันนะ ถ้าคุณเป็นสามีภรรยาอยู่แล้ว คือ เป็นแฟนกันอยู่แล้ว แต่งงานอยู่กินกันแล้ว แต่ว่ามีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ก็มีโอกาสเหมือนกันที่ว่า มีโอกาสที่ เราเนี่ยควรจะต้องคุยกับ แฟนของเราเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไพ่ก็จะบอกนะคะว่า ถ้าเกิดว่าแฟนของเราเนี่ยเขามีคนอื่นซึ่งเรารู้นะคะ ถ้าเราคุยกับเขาดีๆเนี่ย มันมีโอกาสสูงมากที่จะปรับความเข้าใจกันได้ มันจะไม่เหมือนกันนะ คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นเขาเรียกถ้าคุณเป็นแฟนกันเฉยๆคุณไม่ได้แต่งงาน ยังไม่ทันแต่งงานกันนะ ถ้าคุณยังไม่ทันแต่งงานกัน แล้วยังมีเรื่องของมือที่3มือที่4อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย คือไพ่จะแนะนำให้คุณน่ะ เลิกกับคนคนนั้นนะคะ เพราะว่าโอกาสอื่นๆมันยังมีอยู่ไง คนที่คุณตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย มันยังมีอยู่ แต่ในเคสที่ว่าคุณเป็นสามีภรรยากันแล้วเนี่ย ต้องคุยค่ะ ไม่ใช่ให้เลิกกันนะ <chuckles> ไม่ใช่นะ คือคุณต้องคุยกันนะคะ บอกให้เขารู้ว่า เอ้ย เขารู้นะว่ามี ผู้หญิงคนอื่นเข้ามา หรือมีผู้ชายคนอื่นเข้ามายุ่งเกี่ยวกับแฟนเราอย่างเงี้ยนะคะ คุยกันปรับความเข้าใจกันนะคะ มีโอกาสสูงมากที่ จะยังคงรักษา ความสัมพันธ์เอาไว้ได้นะคะ เพียงแต่ว่าต้องคุยอะ อย่างน้อยๆนะ ต้องคุย บางคนนี่ถึงขนาดอาจจะต้องแบบ เขาเรียกอะไรอะ บางคนนี่อาจจะต้องแบบวางแผนเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ <chuckles> คืออาจจะมีการ จับผิดการแบบ เขาเรียกอะไรอะ คือ ติดตามคอยเฝ้าคอยดูเลยนะว่าเฮ้ยจะไปเจออะไรเหมือนกับเขาเรียกอะไรอะเหมือนกับแบบไป เฝ้าดูพฤติกรรมตามดูพฤติกรรมสืบค้นสืบประวัติอะไรอย่างเงี้ยถึงขนาดนั้นเลยนะคะบางคนนะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าแฟนเราเราก็หวงนะคะเราก็ไม่อยากให้ใครมาแย่งเราเราไม่ต้องการที่จะเสียเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ บางคนเขาก็ทำกันแบบนั้นแหละแต่อย่างน้อยเนี่ยคือเขา บางคนเขาอาจจะคุยกันได้นะในเคสของบางครอบครัวเนี่ยก็คืออาจจะให้ลดลงบ้างความเจ้าชู้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเหมือนกับว่าบางคนเขาก็ยอมรับอะว่ามีโอกาสที่แฟนตัวเองก็อาจจะเป็นคนเนื้อหอมมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้ผู้หญิงเข้ามาติดพันพอสมควรอย่างเงี้ย คือรู้อยู่แล้วไงเราอาจจะรู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางคนก็อาจจะเลือกที่จะแบบ ปิดตาข้างนึงอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> เขารู้สึกว่าเขาโอเคนะคือถ้าเกิดว่า บางคนเขาก็ยอมไงคะเหมือนกับว่า ตราบใดที่เขายังดูแลรับผิดชอบครอบครัวอย่างเงี้ย เขายังให้ความสำคัญกับครอบครัวเขาไม่ได้ไปเชิดชูผู้หญิงคนอื่นอย่างเงี้ยเขาก็ยังรู้สึกโอเคกับชีวิตได้ นึกออกไหมคะในขณะที่บางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ยอมอะไรอาจจะคุยอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่อยากให้แบบไปติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสนะคะที่จะ เป็นไปตามที่เราต้องการน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือชาวราศีมีนนะคะในช่วงนี้นะก็จะเห็นว่ามี เรื่องของอีลุงตุงนางในเรื่องของมือที่3มือที่4กันพอสมควรนะคะสำหรับใครก็ตามที่ แต่จริงๆคือไพ่ก็พยายามบอกนะคะว่าคืออยากจะให้ลด เรื่องของการปิดบังกันน่ะ คือเอาเป็นว่าถ้าบางครอบครัวนะที่เขารับได้นะเขาก็เหมือนกับว่า ควรที่จะคุยกันหลักใหญ่ใจความก็คือว่าต้องคุยอะค่ะคุยแล้วทำความเข้าใจต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากันต้องกล้าที่จะเปิดใจ คุยกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยข้อตกลงของแต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกันไงแล้วก็เงื่อนไขของแต่ละบ้านมันก็ไม่เหมือนกันไงมันขึ้นอยู่กับคนสองคนนะคะว่าคุณจะตกลงกันอะไรยังไงนะเพียงแต่ว่าในไพ่ก็จะบอกนะคะว่าการเปิดใจคุยกันอะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดอะไรที่เรารับได้อะไรที่เรารับไม่ได้คือก็ต้องคุยแล้วก็ทำข้อตกลงอะดีกว่าอะไรเงี้ยทำข้อตกลงกันเพื่อให้สามารถที่จะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ได้นั่นเองนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าบางบ้านเขาก็อาจจะมีลูกอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งจะทำอะไรก็ต้องคิดถึงหัวอกของลูกบ้างนะคะเราจะไปแบบ เขาอะไรคืออย่าให้มันเยอะอะอย่าให้มันเยอะเกินไปอะไรที่ พบกันครึ่งทางดีที่สุดนะคะก็หวังว่าชาวราศีมีนเนี่ย จะมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขนะคะแล้วก็สำหรับใครก็ตามนะที่ ยังไม่มีเอานี่ก่อนคนที่เป็นคนโสดนะคะคนที่เป็นคนโสดเนี่ยช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมมากๆนะคะบอกเลยนะมีเนื้อหอมเลยแหละถ้าคือว่า ถ้าเกิด มีคนแอบชอบคุณอะมีคนแอบชอบคุณแล้วก็ อาจจะมีใครหลายๆคนน่ะเข้ามาคุยกับคุณมากขึ้นนะคะแล้วก็มีโอกาสด้วยนะมีโอกาสที่คุณน่ะจะได้แบบ เขาเรียกอะไร จะได้เป็นแฟนกันมีโอกาสนะคะขอใช้คำว่ามีโอกาสแล้วกันนะมีโอกาสที่จะได้เป็นแฟนกันมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีๆอย่างนี้นะคะสำหรับ คนโสดนะคะก็หวังว่าชาวราศีมีนจะมี ความสุขมากๆในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะก็หวังว่าใครที่มีเรื่องของความรักก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะใครที่ไม่เข้าใจกันก็ขอให้ค่อยๆพูดค่อยๆจาเนาะ อะไรที่เรายอมได้ก็ยอมนะคะก็คือพบกันครึ่งทางนั่นเองนะคะก็หวังว่าคลิปวิดีโอในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับชาวราศีมีนไม่มากก็น้อยนะคะก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ